เพื่อนบ้านของเราละแวกที่ฉันอยู่กับก๋งเรียกว่าตลาดเก่า ฉันได้ยินเขาเรียกกันอย่างนี้มาตั้งแต่จำความได้ และมันก็เก่าโทรมสมชื่อเสียด้วย ลักษณะของตลาดเป็นห้องแถวไม้ชั้นเดียว อายุคงไม่ต่ำกว่า 20 ปีมาแล้ว ปลูกยาวเกือบ 30 ห้องต่อกัน สองแถวหันหน้าเข้าหากัน มีถนนดินกว้าง ขนาดรถบรรทุกแล่นผ่านได้ คั่นกลาง ถนนนี้มีหลังคาสังกะสีครอบอยู่ตลอด เวลากลางวันในตลาดนี้จึงค่อนข้างอับทึบและมืดสลัว เพราะแสงแดดส่องลอดหลังคาลงมาไม่ได้ เหมือนทางเข้าถ้ำ พื้นถนนมีกระไอขึ้นจนดินเย็นฉ่ำตลอดทุกฤดูกาล ถ้าเป็นวันที่มีแดดกล้า ภายในตลาดจะร้อนจัดมาก เพราะการถ่ายเทอากาศไม่สะดวก แต่เราก็จำเป็นต้องใช้หลังคาแบบนี้ เพราะมันกันแดดและกันฝนได้สมความหมายของคำว่าหลังคา ถ้าหากหลังคาตรงไหนมีรูรั่วหรือสังกะสีบางแผ่นถูกลมตีกระเจิงไป ก็จะเป็นหน้าที่ของเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เป็นช่างไม้ ปีนขึ้นไปอุดปะหรือซ่อมแซม โดยชาวตลาดจะช่วยกันเฉลี่ยจ่าย เพราะเป็นสมบัติส่วนรวม แต่ถ้าเป็นการซ่อมแซมหลังคาห้อง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นของส่วนตัว ก็ต้องออกค่าของและค่าแรงเอง ด้านหน้าของห้องแถวจะเหลืออยู่ห้องละไม่มากนัก เป็นลานดินที่อัดแน่นและเรียบใช้เป็นที่นั่งเล่นได้ บางห้องใช้เป็นที่นั่งทำงานบ้าน หรือเป็นที่เลี้ยงลูกอ่อน ก๋งใช้เป็นที่นั่งทำงานจักสาน บางห้องเจ้าของยกพื้นไม้กระดานขึ้นมา ให้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนห้องห้องหนึ่งในตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนใช้เป็นที่กางมุ้งนอนของพ่อบ้าน หรือของลูกชายที่โตๆแล้ว จะได้ไม่ต้องเข้าไปนอนแออัดกับพี่สาวน้องสาวในห้องแถวซึ่งคับแคบ ถ้าในครอบครัวนั้นอยู่กันหลายๆคน ส่วนในตัวห้องแถวนั้นก็ไม่เหมือนกัน ต่างกันไปตามฐานะ บางคนมีฐานะดีก็ยกพื้นไม้กระดานตลอดทั้งห้อง ตามปกติแล้วพื้นห้องเป็นดินปรับเรียบและแน่น ส่วนเป็นที่นอนจึงจะตั้งเตียงไม้จำเพาะไว้ ห้องที่ฉันกับก๋งอยู่ปูพื้นไม้กระดานตลอด ไม่ใช่เรามีฐานะดีกว่าคนอื่นๆ อีกบางครอบครัว แต่เป็นเพราะก๋งบอกว่าเราจะต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานแสนนาน ทำเสียให้ดี คนเราถ้าอยู่สบาย กินอิ่ม ก็จะมีสมองมีกำลังใจทำงานได้มากขึ้น ก๋งบอก คนที่มาเช่าอยู่ในตลาดห้องแถวของเรา ล้วนแต่เป็นคนทำมาหากินแบบรับจ้างแทบทั้งนั้น มีบางรายเท่านั้นที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ หรือตั้งแผงลอยเล็กๆ น้อยๆ ขายได้กำไรพอกินไปวันๆหนึ่ง ที่เป็นกรรมกรรายวันตามโรงงานต่างๆ ก็หลายคน เกือบ 50 ครอบครัวในตลาดของเราเป็นคนไทยเพียง 2-3 ครอบครัวเท่านั้น และอยู่ไม่ค่อยยึด ห้องที่คนไทยเช่าอยู่มักว่างลง และเห็นเปลี่ยนเจ้าของอยู่บ่อยๆ บางทีปีละหลายหน และเขาก็ไม่ค่อยสนใจสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยกับพวกเรา ซึ่งเป็นคนจีน คงเป็นเพราะภาษาพูดและธรรมเนียมการใช้ชีวิตที่ต่างกัน เป็นกำแพงขวางกั้นไมตรีนั่นเอง คนไทยมีนิสัยแปลกอยู่ข้อหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย คือถึงจะยากจนข้นแค้นปานใด ก็ไม่ชอบอยู่ห้องแถวอับอู่ ถึงจำเป็นต้องอยู่ก็อยู่ไม่นาน จะต้องหาทางขยับขยายออกไป ปลูกกระท่อมเล็กๆ อยู่ตามชายทุ่ง ริมนา หรือตามที่ว่างท้ายตลาดบ้าง ก็ออกไปหาเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ คงจะเป็นด้วยคนไทยมีนิสัยรักอิสระ ชอบสันโดษ หรือไม่ก็เป็นด้วยสายเลือดเกษตรกรเกษตรกรรม อย่างเข้มอยู่อย่างไม่ยอมจาง จึงชอบที่อยู่ที่โล่งกว้าง เพื่อได้สัมผัสแดด ลมฝน และต้นไม้ใบหญ้าอย่างแท้จริง ผิดกับคนจีนส่วนใหญ่ที่ถึงจะมีฐานะสูงต่ำอย่างไร ก็ยังชอบที่จะอยู่ห้องแถวได้ โดยไม่รังเกียจความแออัดพลุกพล่าน ก็เป็นไปได้
ได้อีกว่า คนจีนมีเลือดนักการค้าอัดแน่นอยู่เต็มชีวิตวิญญาณ จึงชอบอยู่ในที่อันเป็นชุมนุมชน ซึ่งเป็นทำเลการค้าได้ก็ตาม คนไทยที่มาเช่าอยู่ในตลาดห้องแถวเรา หรือตลาดไหน เท่าที่เห็นมักจะเป็นผู้ที่ผลัดที่นาคาที่อยู่ มาใหม่ๆ มาตั้งหลักหางานทำหรือเพิ่งมาทำมาหากิน ยังไม่ได้ลงหลักปักเสาเรือนของตนเอง แต่พอสักพักหนึ่งตั้งหลักได้แล้ว ก็จะจัดแจงย้ายไปอยู่ที่อื่นเป็นสัดส่วนของตน ไม่ยอมอยู่ในห้องแถวอีกต่อไป ความจริง สภาพของห้องแถวในตลาดของฉัน ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชีวิตส่วนตัวจริง ๆ เพราะแต่ละห้องใช้ฝาร่วมกัน เต็มไปด้วยรอยแตก รอยโหว่คุยกันดังนิดก็ได้ยิน เสียงไอเสียงจามก็ดังข้ามห้อง คนไทยซึ่งรักสงบ รักสันโดษย่อมจะรู้สึกอึดอัดใจเป็นธรรมดา อย่างนี้เห็นจะเรียกได้ว่า วัฒนธรรมการดำรงชีวิตของคนจีนกับคนไทยไม่เหมือนกัน เพื่อนบ้านคนจีนในตลาดเราเมื่อมาอยู่แล้วแทบจะไม่มีการโยกย้ายไปเลย หลายครอบครัวอยู่มาตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด เรียกว่าอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละ มีคนหนุ่มๆบางคนในตลาดเราไปแสวงโชคต่างถิ่นจนร่ำรวย เขาจะย้ายจากห้องแถวในตลาดเราไปที่ใหม่ แต่พ่อแม่พี่น้องของเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม โดยเขาจะส่งเสียเงินทองมาให้ไม่ขาด แล้วจะแวะมาเยี่ยมเยือนในวันตรุษวันสารทอันถือเป็นวันรวมญาติของชาวจีนที่ยังเคร่งประเพณีเดิม ถือเป็นวัดที่ขาดไม่ได้ บางคนให้ทัศนะว่าที่คนจีนชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะว่าต่างเป็นคนแปลกถิ่นมา จึงต้องอยู่รวมกันเข้าไว้ทำนองผนึกกำลัง เพื่อป้องกันการถูกรังแกจากคนไทยผู้เป็นเจ้าของถิ่น ข้อนี้ฉันไม่ปลงใจเชื่อ เพราะยังไม่เคยเห็นคนจีนถูกคนไทยรังแกด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคนจีนเลย ถ้าจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แล้วก็เป็นเพราะเหตุทะเลาะวิวาทบาดหมางกันด้วยเหตุผลอื่นมากกว่า เพราะไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดก็ตาม จะมีการปีนเกลียวกันได้ ถ้าในสังคมนั้นๆ มีทั้งคนดีและคนเลวรักคนกันอยู่ ความรักสงบและชอบสันโดษของคนไทยเจ้าของแผ่นดินทุกตารางนิ้ว เสียอีก ที่เปิดช่องให้คนจีนผู้รอนแรมมาจากโพ้นทะเล ได้ปักหลักค้าขาย และยึดครองถิ่นฐานในตลาด ชุมนุมชนบางแห่ง เราแทบจะมองไม่เห็นบ้านเรือนของคนไทยเลย จนแลดูคนไทยกลายเป็นชนกลุ่มน้อยไป เพื่อนบ้านบางคนพูดกับก๋งในทำนองว่า คนไทยขี้เกียจไม่มีน้ำอดน้ำทน ไม่ชอบทำมาหากิน ก็สมควรแล้วที่จะต้องถอยร่นไปอยู่ตามขอบไร่ริมนา ก๋งไม่พอใจมากที่ได้ยินถ้อยคำเปรยเปรียบอย่างนี้ ถึงบอกไปว่า นิสัยของคนเราไม่เหมือนกัน คนจีนเราชอบค้าขาย พอเห็นคนไทยไม่ถนัดจัดเจนในเรื่องทำการค้า ก็หาว่าเขาค้าขายไม่เป็นหรือขี้เกียจ ก็ทำไมไม่มองให้ลึกลงไปว่า คนไทยเขาชอบอาชีพอะไร แล้วเขาทำได้ดีเพียงไรในอาชีพที่เขาชอบนั้น แล้วถึงจะยกตัวอย่างคนไทยที่ขยันขันแข็งให้เพื่อนบ้านของเราได้รู้ ได้เห็น ก๋งอยู่เมืองไทยมานานครึ่งศตวรรษ จนรู้จักมักคุ้นกับคนไทย และนิสัยที่แท้จริงของคนไทย จึงพูดออกไปได้เต็มปากเต็มคำ ทำไมเราจะต้องเอาคนจีนกับคนไทยมาเทียบเคียงกันด้วย ถ้าจะเทียบเราต้องเทียบคนไทยกับคนไทย คนจีนกับคนจีนจึงจะถูก คนจีนที่ขี้เกียจสันหลังยาว คนจีนที่ลักเล็กขโมยน้อย คนจีนที่ขี้ฉ้อทุจริต อื่นๆ ก็มีมากมาย เห็นเห็นกันอยู่ ถ้าจะเทียบใครเลวใครดีต้องเทียบระหว่างคนชาติเดียวกัน
เช่นเดียวกับเทียบสิ่งของก็ต้องเทียบกันระหว่างสิ่งของอย่างเดียวกัน จึงจะรู้ความแตกต่างได้ เพื่อนบ้านผู้มีอคติต่อคนไทยจำต้องจำนนต่อเหตุผลของก๋ง อาจจะเป็นเพราะก๋งรักและเข้าใจคนไทยนี่เอง จึงพยายามส่งเสริมให้ฉันเรียนหนังสือไทย แทนที่จะเรียนหนังสือจีนที่มีเปิดสอนตอนเย็นๆที่โรงเรียนจีน ก๋งรักคนไทยแล้วรักเมืองไทยมาก ฉันรู้ คนจีนด้วยกันเสียอีกที่ถูกทำปรามเอาบ่อยๆ ฉันยังจำได้แม่นยำถึงเหตุการณ์ในค่ำวันหนึ่ง ประมาณปีเศษมาแล้ว เพื่อนบ้านคนหนึ่งวัยอ่อนกว่าก๋งเกือบ 20 ปี มานั่งคุยกับก๋งแล้วตำหนิคนไทย โดยเฉพาะพวกข้าราชการและตำรวจถูกเขาโจมตีมาก ก๋งได้ฟังแล้วก็พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย เพราะเห็นว่าเขาพูดออกมาด้วยอารมณ์ แต่ก็ไม่ได้ผล เพื่อนบ้านคนนั้นยังดื้อด้านที่จะพูดถึงเรื่องที่เขาฝังใจ ฉันมารู้ตอนหลังว่าเขาด่าทอ เพราะเขาไม่ได้ต่อค่าธรรมเนียมคนต่างด้าวประจำปี แล้วถูกตำรวจจับ ก๋งทนฟังอยู่ไม่ได้จึงตัดบทออกมาสั้นๆว่า ถ้าเมืองไทยนี้ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ทำไมไม่กลับไปอยู่เมืองจีนเสียล่ะ ประโยคนี้แหละ เป็นประโยคที่ก๋งใช้ได้ผลเสมอ เมื่อเพื่อนบ้านคนนั้นกลับไปแล้ว ก๋งนั่งนิ่งจิบน้ำชาร้อนๆอยู่ครู่ใหญ่ เหมือนจะให้คลายความอึดอัดใจ แล้วจึงอธิบายให้ฉันฟังว่า พวกนั้นก็เหมือนกับก๋งนี่แหละ คือหนีร้อนมาพึ่งเย็น หนีความอดอยากมาสู่ความอิ่มหนำสมบูรณ์ มีการแข่งแย่งกันกินน้อยกว่า มีภัยพิบัติทางธรรมชาติเบาบางกว่า แล้วก็อยู่มาได้อย่างสุขสบาย แพร่ลูกแพร่หลานกันมากมาย น้ำเสียงของก๋งแผ่วเบา แต่สีหน้าเคร่งขรึม แต่พอพวกนี้เขามีความสุขสบายเพิ่มขึ้น เขาก็ลืมตัว ลืมความเป็นจริงในชีวิตหนหลัง ว่าเมื่ออยู่เมืองจีนเขาลำบากแค่ไหน จนต้องระเหระหานลงเรือมาอย่างหวังตายดาบหน้า มาอยู่กันที่นี่ แผ่นดินนี้ พอมาอยู่เข้าแล้ว สุขกายสุขใจแค่ไหน เพราะใคร ไม่ใช่เพราะความอารีอารอบ ไม่ถือเขาถือเราของคนไทยหรอกหรือ เขาไม่คิด เขาลืมหมดแล้ว ความสุขความสบายปิดตาของเขา จนลืมความหลังครั้งก่อนๆ เดี๋ยวนี้พอเขาได้รับความไม่สะดวกบางอย่างขึ้นมาเท่านั้น เขาพากันโวยวายเกลียดชังเจ้าของประเทศ และเจ้าหน้าที่ไทยที่ทำงานรักษากฎหมายตามหน้าที่ เขาลืมไปว่าที่นี่ไม่ใช่แผ่นดินเกิดของเขา เขาเป็นเพียงผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดิน จะเอาสิทธิเท่าเทียมกับเจ้าของแผ่นดินได้อย่างไร ถึงไม่ชอบที่เขาไม่รู้คนไทย แล้วจะทำอย่างไรเขาจึงจะคิดเหมือนก๋ง ฉันถาม และรู้สึกอึดอัดใจแทนก๋งเหมือนกัน ก๋งส่ายหน้าช้าๆ หนวดและเคราสีขาวเหลือบเงิน ต้องแสงตะเกียงลาน ผ่องเหมือนปุยฝ้ายที่ฟองฟ้า แกยาก คนพวกนี้ ความคิดแบบนี้ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ร้อนรนอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาสุมไฟไว้ในหัวใจ ดวงหน้าของก๋งคืนนั้น สงบนิ่งเหมือนความสงบของทะเลในยามที่ปลอดคลื่นลมรบกวน ก๋งจะกลับไปเมืองจีนอีกไหม ฉันถามขึ้น ก๋งนิ่ง นิ่งอยู่นานจนฉันรู้สึกวังเวงใจขณะที่รอคำตอบ กลับไปทำไม ถึงพูดแผ่วโขยเหมือนรำพึงกับตัวเอง ทอดสายตาประสานกับสายตาของฉันที่รออยู่ก่อนแล้ว พลางส่ายหน้าเชื่องช้า แววตาที่มีฝ้าขุ่นอ่อนเชื่อมลง เมืองจีนไม่มีอะไรเหลืออยู่สำหรับก๋งอีกแล้ว นอกจากจะจำไว้ว่าเป็นที่เกิดของก๋งและเป็นที่ฝังศพของญาติพี่น้องบางคนเท่านั้น จากก๋ง ฉันผ่อนลมหายใจ ความว้าเหว่หายไปเหมือนปลิดทิ้ง เมื่อได้ยินคำตอบ
ก๋งรักเมืองไทยมากหรือ ฉันอดถามออกไปไม่ได้ ใบหน้าของก๋งมีรอยยิ้มปรากฏขึ้น แววตาเป็นประกายเรืองขึ้นวาบหนึ่ง สะท้อนกับแสงตะเกียงลานเมื่อตอบฉันอย่างแผ่วเบา ก๋งขอตายที่นี่ 99 ครอบครัวของเราอันมีเพียงก๋งกับฉัน อยู่ในตลาดเก่านี้ได้อย่างอบอุ่น เพราะก๋งอาวุโสสูงสุดในย่านนี้โดยวัย และมาอยู่ตั้งแต่เมื่อแรกสร้างตลาด ทุกครอบครัวที่มาอยู่ทีหลัง จึงให้ความเคารพนับถือคล้ายกับเป็นผู้ใหญ่ ของคนในตลาดทุกคน ความเคารพนับถือที่เขาให้กับก๋ง แปลเป็นความเอ็นดู แผ่มาถึงฉันด้วย แต่ถึงก็วางตัวเสมอต้นเสมอปลายกับเพื่อนบ้านทุกครอบครัว ทั้งในตลาดนี้และตลาดใกล้เคียง เรื่องใดเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องภายในครอบครัว คนอื่นถึงจะไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย ยิ่งเรื่องผัวผัวเมียเมียแล้ว ถึงหลีกห่าง ถึงบอกว่าเขาผัวกันเมียกัน เหมือนลิ้นกระทบฟัน เราเป็นคนนอกจะไปยุ่งด้วยทำไม พอเขาดีกัน เราก็กลายเป็นคนเลือกถูก ด่าเปล่าๆ เรื่องอย่างนี้ปล่อยเขาตัดสินกันเองดีกว่า เขาเป็นคู่ชีวิตกัน ย่อมรู้จักอ่อนน้อมผ่อนปรนให้กันเองได้ โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นหรอก ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวม หรือกรณีอันเป็นมงคล ก๋งไม่เคยปฏิเสธที่จะมีส่วนร่วมมือเกี่ยวข้อง ทำแล้วสบายใจดีถึงให้ความเห็น สังคมในตลาดเก่าของเรา ถ้ามองไปแล้วก็มีเรื่องวุ่นวายไม่น้อย การกระทบกระทั่งกันภายในครอบครัว การแตกร้าวระหว่างครอบครัว ไร้เอ มีไม่ต่างกับชุมนุมชนอื่นๆ ในตอนเช้าทุกบ้านจะขมีขมันหุงหาอาหารกิน แล้วออกไปทำมาหากินตามอาชีพของตน ที่ค้าขายหาบเร่ก็จะออกไปตามเวลา ที่ทำงานเป็นกรรมกร แบกหามตามโรงงาน โรงสีก็จะไปตามกะตามเวร อย่างไม่ทันสาย ตลาดทั้งตลาดก็จะเหลืออยู่แต่เด็กๆ วิ่งเล่นกันเจียวจ้าวตามประสา พวกแม่บ้านเมื่อเสร็จงานในครัวรอบเช้าแล้ว ก็จะหิ้วถังน้ำใส่เสื้อผ้าไปซักที่ท่าน้ำริมคลอง เสร็จแล้วเอามาตากที่ลานกลางแจ้งหน้าตลาดห้องแถว ซึ่งมีราวตากผ้าสาธารณะประจำตลาดขึงอยู่ การตากผ้าของจีนกับคนไทยไม่เหมือนกัน คนไทยนิยมตากผ้าพาดไว้กับราวลวด แล้วเอาไม้หนีบหนีบไว้กันลมตีหล่นลงมาคลุกดิน ส่วนคนจีนจะใช้ไม้ไผ่ลำยาว เรียวเกลาเกลี้ยง และถูสะอาด สอดทางปลายเข้ากับแขนเสื้อ กางเกง ร้อยกันเรียงทีละตัว จนเต็มไม้หรือจนหมดผ้าที่ต้องการตาก แล้วนำขึ้นมาพาดค้างไว้กับราว หรือกับค้างไม้สุดแต่สะดวก เวลาผ้าแห้งก็เก็บไปทั้งไม้ ส่วนมากนำมาตากไว้ที่กลางแจ้งนั่นเอง เพราะแดดจัดแห้งง่าย เวลาฝนตก แม่บ้านจะวิ่งออกมาแบกราวไม้ตากผ้าของตน วิ่งเข้าตลาดห้องแถวกันจ้าละวัน ดูชุลมุนเหมือนจิ๋วตอนยกรบ แต่สิ่งหนึ่งที่ถือเคร่งครัดเหมือนกันก็คือ ทั้งคนจีนและคนไทยจะตากผ้านุ่งหรือกางเกงของผู้หญิงไว้ต่ำกว่าเสื้อผ้าของผู้ชาย และบางคนถือจัดถึงกับไม่ยอมให้ผู้ชายแตะต้องผ้านุ่งหรือกางเกงของผู้หญิงที่ตากไว้เลย นายว่าจะทำให้ผู้ชายเสื่อมเสียราศี เช่นเดียวกับผู้ชายไทยที่มีเครื่องรางของขลังจะไม่ลอดราวผ้านุ่งของผู้หญิงเลย สิ่งเหล่านี้เป็นไปตามคติธรรมเนียมที่เชื่อถือสืบกันมา ทุกคนในตลาดห้องแถวของเราอยู่ว่างไม่เป็น หรือจะว่าอยู่ว่างไม่ได้ก็ไม่ผิดนัก เพราะข้าวสารกรอกหม้อซื้อต่อๆไปขึ้นอยู่กับการทำงานวันต่อวันเสียเป็นส่วนใหญ่ ไม่เหมือนกับพวกที่ทำงานกินเงินเดือน ซึ่งมั่นใจได้ว่าถึงวันสิ้นเดือนจะต้องได้รับเงินก้อนแน่นอน
ผู้คนในละแวกห้องแถวของฉัน จึงหาคนที่นั่งงอมืองอตีนรอโชคไม่ได้ ทุกคนต้องทำงานตัวเป็นเกลียวด้วยกันทั้งนั้น ใครที่เจ็บป่วยออกหากินไม่ได้จึงพัก การพึ่งพาอาศัยกันทำได้ไม่มากนัก เพราะแต่ละครอบครัวก็กระเบียดกระเสียรอยู่แล้ว สงเคราะห์กันได้เพียงชั่วมือชั่วคราวเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น คนจนไม่เคยใจจืดใจดำต่อกันก็จริง แต่ต่างก็ต้องห่วงตัวเองและครอบครัวก่อน จึงจะมีสายตาทอดมองไกลออกไปถึงคนอื่นบ้านอื่นดำรงชีวิต แม้แต่ก๋งซึ่งแก่ขนาดนี้แล้ว ก็ยังต้องนั่งหลังขดหลังแข็งทำงานจักสาน คนที่ขายแรงงานก็มีแต่เสมอตัวเท่านั้น เพราะผลกำไรย่อมตกอยู่ในอุ้งมือของผู้ว่าจ้าง ฉันมองเห็นความจริงข้อนี้จากเพื่อนบ้านของฉันนี่เอง ครอบครัวที่เป็นกรรมกรรับจ้างต้องทำงานหนักทุกวัน บางคนทำงานเกินแรง แต่ได้ค่าตอบแทนแค่พอกินพอใช้ไปวันๆ ไม่เคยได้มากจนเหลือเก็บเป็นกอบเป็นกำ ต่างกับพวกที่ลงทุนด้วยเงิน เช่น พวกพ่อค้าแม่ค้า พวกนี้เขาจะบวกกำไรเข้าไว้ในราคาขายด้วยแล้ว และตามเงื่อนแง่ทางการค้าอันยอกย้อน และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องกล้าเสี่ยงต่อการขาดทุนด้วย เมื่อเก่งการค้าผิดพลาด คลาดเป้า หรือเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นในวงอาชีพ ฉะนั้นจึงเป็นของแน่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะลงทุนหากำไรได้จากเงินเสมอไป เขาจะต้องมีความพร้อมและมันสมองในเชิงการค้าด้วย ความสำเร็จในอาชีพและผลกำไรจึงจะไหลมาเข้ากระเป๋า ถ้ารู้จักแต่เพียงรับคำสั่งก็ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่นเขาตลอดไป เถ้าแก่คนหนึ่งในตลาดหลังอำเภอ ซึ่งสนิทสนมกับก๋ง เคยปรารภเมื่อเขามาจิบน้ำชาคุยกับก๋งในค่ำวันหนึ่งที่ห้องแถวของเรา แต่คนที่เป็นเถ้าแก่ได้ นอกจากจะมีเงินลงทุนแล้ว มีลู่ทางหัวคิดในเชิงการค้าแล้ว ยังต้องรู้จักออกค่าสั่งด้วย ฉันฟังแล้วอดสะท้อนใจไม่ได้ เพื่อนชาวห้องแถวของฉันละแวกนี้ คงยากที่จะเทียบตัวจากลูกจ้างขึ้นไปเป็นเถ้าแก่ แม้แต่ฉันเองก็เถอะ อนาคตจะเป็นไปฉันใดก็ยังคาดไม่ถูกเลย